Hagao Sanaroi วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับ Yasuo The Unforgiven ซามูไรไร้ผู้ให้อภัย Yasuo นะครับเป็นตำแหน่ง mid lane นะครับหรือว่าจะไป top lane ก็ได้เป็นประเภท fighter ซึ่งในตัวความสามารถนะครับ Passive Skill ได้รับ critical เพิ่มขึ้น สอง เท่านะครับสมมุติซื้อไอเทมที่ได้ critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และมีอีกอย่างก็คือโล่ป้องกัน damage สกิล Q เป็นการแทงดาบไปด้านหน้าเพื่อเก็บ stack พายุลม เมื่อเก็บ stack ครบ สาม ครั้งก็สามารถปล่อยพายุลมและทำให้ศัตรูลอยขึ้นสกิล W เป็นการปล่อยกำแพงลมเพื่อกัน damage จากระยะไกลสกิล E เป็นการพุ่งเข้าหาศัตรูและสร้าง damage เพียงเล็กน้อย แต่ถ้าเรา combo สกิล E บวกสกิล Q ก็จะกลายเป็นการหมุนรอบตัวสกิล ulti เมื่อมีศัตรูลอยขึ้น Yasuo จะทำการฟัน สาม ที แล้วจบด้วยการฟันลงมา หนึ่ง ครั้ง แถมเป็นการเพิ่ม damage และลด damage ที่ได้รับ จบไปแล้วนะครับสำหรับความสามารถเดี๋ยวเราไปต่อที่เนื้อเรื่องกัน Yasuo นะครับเคยเป็นนักดาบแห่งไอโอเนีย แต่ถูกใส่ร้ายว่าสังหารอาจารย์ของตนทำให้เขาต้องหลบหนีจากการถูกไล่ล่า แม้แต่พี่ชายแท้ๆของเขาก็ยังหันดาบเข้าหาเขา แต่หลังจากที่ Yasuo เอาชนะพี่ชายของเขาได้ จึงได้รู้ความจริงว่าจริง ๆ แล้วเขาถูกป้ายความผิด เขานั้นจึงได้เดินทางไปตามสายลม ไร้บ้าน ไร้เป้าหมาย หวังไว้ว่าเพียงวันหนึ่งเขาจะสามารถไถ่บาปที่ตนไม่ได้ก่อขึ้นได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลคร่าวๆของ Yasuo นะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะเป็นตัวละครอะไร รอติดตามได้เลยนะครับ